<laughs> ใส่รองเท้าด้วยจ้า
แดดช่วยแดดช่วย
โชว์ผ้าไหมจะเอาไปลง
ใส่รองเท้าก่อนนะจ๊ะ
<laughs> ตัวเพียไม่อ่านลืนหวานกุยสนอ
เอ้ยเวียชื่อไม่จื้อ
โอ้ยใส่ของมีนั่นแหละได้เลย ไอ้นี่มันเล็ก
ยิ้มหวานค่ะ ยืดตุยืดทม <laughs> ยืดตุยืดทมแต่ละคนเนอะ
เดี๋ยวเห็นอยู่ไหน ขออีกภาพหนึ่ง
ยิงถ่ายเนาะให้รู้สึกว่ามืดทางนี้ใสมากเลยเนี่ย
ซับก่อนเด้อ ขออีกภาพหนึ่ง
มันไกล ไม่เห็นหรอก ฟ้าปลายตัดพอไปข้างหลังข้างนิดนึง
เออ เออยังบอกอุ้ยมัน
ข้างนึงข้างนึงเออ
มันไม่เหรอ
อันนี้ไม่ชัดไม่ภาพเบียไม่ชัดนะรู้สึกว่าดำนี่ใสมากเลย แดดสวยเนาะ
ไปปุ้ย
ถ่ายต่อค่ะมาเลยค่ะตัดรองเท้าอะไร
ยังไปก่อน
จับภาพอย่างเดียวนะคะน้องสาวฉัน
หนึ่งสองธรรมชาติ
<laughs> น้องสาวฉันจับภาพอย่างเดียวค่ะ
สวยค่ะ
สวยงาม อารามแท้แลตะลึง
ความสุขของกะทิ
<laughs> ความสุขของคุณครูนะคะ
ความสุขของคุณครูนะคะอ้าวครูมีความสุขเด็กก็ต้องมีความสุข
คุณครูเหนื่อยทั้งวันแล้ววันนี้ขอรีแลกซ์เนาะคุณครูเนาะ
เดี๋ยวนะขอยืนดีๆก่อน
โอ้เน่ทำไมหน้าตาคุณเหมือนเพชรราชาวราช <laughs> ละออเมนยัง
ถอยถอยไม่ถอย
เนี่ยเขาสวยจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ
หนึ่งสอง
เออ
สวย มุมนี้
เอาไม้นี่ไอ้เข็มขัดนี่เกิน
ลงล่างก็ได้ลงล่าง
นี่
อันนี้แบบสบายสบาย
พรุ่งนี้ละออเมน
อ่ะถ่ายไปแล้วจะถ่ายมั่งสุดท้ายเดี๋ยวจะปิดฉากว่าเป็นคนปิดฉากสุดท้าย
เก็บภาพเก็บภาพ
ทัดทมดำคันจริงๆบ้าตะกะบัดกรอย
สวยค่ะตัว
อ้าวอันนี้กล้องธรรมชาติเรา
เอาผมมาข้างหน้าหน่อยค่ะ
ศาสตร์ช่างปีนะคะอันนี้วันนี้เรา
ต้องเอากล้องแอปเขานิด
ข้างหน้านิดนึง
มาถ่ายวารสารเป็นงานของ
ข้างหน้าภาพหนึ่งข้างหลัง
องค์การบริหารส่วนตำบลช่างปีนะคะ เป็นปราสาทโบราณนะคะ ตั้งแต่พระเจ้าชัยวรมันที่4นะคะ จะมีงานประจำปีทุกๆปี งานตะวันลอดช่องนะคะ ตรงกับวันที่ 6 มีนาคม ของทุกๆปีนะคะ แต่วันนี้ก็คุณครูทุกท่านได้มาร่วมกันถ่าย
เราผอมยังไม่พูดเลย
วารสารประจำ องค์การบริหารส่วนตำบลช่างปีนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านถ้าอยากจะมา ดู วัตถุโบราณนะคะ คือปราสาทเก่าแก่ของเราก็มาที่ปราสาทช่างปีได้เลยนะคะ ทุกวันที่ 6 ของ ปี ของเดือนมีนาคมทุกๆปีค่ะ จะมีงานจัดงานใหญ่
แต่ว่า
ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ค่ะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ